สิ้นปีแล้วกูคือบ่ได้ต่อภาษีว่าซั่นว่า จั่งค่อยแหมมันนี่ว่า เอา เอฟ ซี เข้ากลุ่มเนาะ
พวกไว้ใครอยู่ดิ
เนี่ยบ้านนี้มันสิเปาะมันสิอั่นนั่นให้
พวกไว้ใครอยู่ดิ
อันใด
งวดนั้นมาทางนี้ล่ะโทรหาซุมหมู่อั่น
กอบมึงอันนั้น
ไลฟ์สดอยู่ เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้เลย
โอนเงินให้ค่าเน็ตเขาก่อน
อ๋อคือว่าโอนแต่โดนแล้ว
บ่ทันได้โอนว่าสิให้เขาถ่ายอั่นเลขบัญชีไว้ก่อนมันเที่ยนี้
ถ่ายอันใด
เยี่ยม เยี่ยมเบิ่งฟังผู้เดียว
เอาคนไปไสเบิด
ซื้อเซ็นทรัล
ถูกเลขเตะบ่
เซ็นทรัลไปอั่น
เตรียมพร้อมทุกเมื่อ
เอามันแบตเบิดอยู่ซัก
Power bank เครื่องบักใหญ่ ชาร์จพัดลมน้อยอยู่จนว่าได้สอดแจ้ง เกียร์สี่พู้นแหล้ว พัดลมน้อย มันมีฮอดเกียร์ห้า เว้ย มื้อเดียวมึงสิสูบให้มันหมดก็เป็นไปบ่ได้เดะ พู้นน่ะ
เข้าสู่แน่ตอนที่เป็นจริงก็หกแสนแปด
หว่างหนึ่งก็สูบเซาสูบอย่าสูบคักหลาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์มื้อนี้ อยู่กับเจ้ตู่พารวย
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย มีคนเบิ่งคนเดียว
เบิกทรัพย์โทรมา
เอาเจ็ดคนแล้ว นี่ค่ะคุณแม่สังวาลย์
เออว่าจั่งใด
สวัสดีค่ะ ทำไมคนเบิ่งบักหลาย
อยู่ไส
นี่เด้คนเบิ่ง แล้วก็อมยิ้มจ้าพี่น้องค่ะ มีพากันมานี่
อยู่ไสคนเบิ่ง
นี่เด้คนเบิ่งอยู่นี่เด้ นี่ นี่เป็นลูกคน เป็นลูกคน
บักหลาย
เจ็ดคน แล้วก็เพิ่นก็มีเข้ามาเรื่อยๆ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวอุดรค่ะ อยู่ อยู่ เราอยู่ไสเกาะ อยู่ อยู่ อั่น โชคทวีกรุ๊ปค่ะ ตอนนี้เรา เรามาเบิ่งรถ นี่พี่น้อง บรรยากาศโดยรวมก็คือทางร้านบริการดีมาก อยากสิบอกค่ะ มากับเจ๊ตู่ มากับเจ๊ตู่ ทางร้านก็คือบริการดีมาก พนักงานแบบ ให้ความแบบรู้สึกว่าคือจั่งมายามหมู่นี่ล่ะ บ่ได้รู้สึกกดดัน ผู้ใดอยู่อุดรก็คันอยากมาออกรถร้านนี้ก็มาได้เด้อพี่น้องคะ ออกง่ายบริการดีมาก นี่ เต็นท์รถของพี่เขาจะตั้งอยู่ที่ อ่า นี่แหม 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 โชคทวีกรุ๊ป หนึ่งเก้าเก้าเก้า เด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากมาก็มาได้นะจ๊ะ นี่ ทางร้านก็คือบริการดีมาก เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟกาแฟที่สำคัญออกรถคือง่ายมากพี่น้องค่ะ อยากให้ลองมาเบิ่งก่อนค่ะ อืม แบบนี้ก็ ยี่สิบบาทก็รับรถได้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยมีคนเบิ่งบักหลายเด้อตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คุณแม่สังวาลย์แล้วก็ อมยิ้มแล้วก็เจ๊ตู่ เจ๊ตู่ก็กำลังปล่อย อ่า แนวทางในห้องในกลุ่มเด้อพี่น้องค่ะ สี่ห้ามื้อ
เด้อพี่น้องเด้อหมู่บ้านนี่แตกแตกหมดแตกเต็มเต็ม
สี่ห้ามื้อมานี่แตก แตก แตกคักแตกแน่พี่น้องคะแตกจนว่าเขาได้มาออกรถพุ่นละ นะคะ อ่าถ้าพี่ๆมานะทางนี้โซนทางนี้จะไปหนองคายส่วน โซนโซโซนทางนี้จะไปอ่าเขาอุดรพี่น้องค่ะ นี่ร้านเขา รถมีแต่คันงามๆพี่น้อง นี่คันข่อยขี่มานี่ป้ายทะเบียนรถข่อยหลุดข่อยสิบอก <laughs> ป้ายทะเบียนรถข่อยหลุด ข่อยอยากหัวหลาย นี่เบิ่ง ป้ายทะเบียนหลุดอีหลี นี่อีกเจ็ดกิโล อุดรนี่ จากนี่เด้อไปนี่เจ็ดกิโลอุดร ถ้าไปทางนี่ไปอ่า ไปหนองคายถ้าไปถ้าไปทางนี้เนี่ยไปหนองคาย หน้าร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้ คันนี้บ่ขายเด้อคันนี้ของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์เมืองป้ายทะเบียนรถสามหกแปดเก้าค่ะพี่ๆค่ะ นี่รุ่น รุ่นนี้กะกะสิกะสิดีจักหน่อยกะ กะงวดกะพอฟังอยู่พี่น้องค่ะ กะสภาพรถก็ถือว่าดีเติบอยู่งวดงวดสี่พัน ตัวนี้ ออกง่ายแฮงพี่น้อง เป็นเกษตรกรก็ออกง่าย ง่ายมาก ๆ ไม่ต้องมีคนค้ำนู่นนี่นั่น ขอแค่มีพื้นที่ทำกิน เป็นหลักเป็นแหล่งจริง ๆ จัง ๆ แค่นั้นก็ออกได้แหมพี่น้องขานี่ ดอกเบี้ยเขาแค่สองจุดเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์ส่ำนั้นเลยพี่น้อง นี่ ส่วนน้องแดง น้องแดงนี่พี่น้องขา น้องแดงตัวนี้น่าจะเป็นตัว โอ้ย สวยเติบอยู่ดิ สี่พันหัวสี่พัน ข่อยก็มีไว้ในดวงใจแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้งวดงวดห้าพันค่ะ ส่วนตัวนี้เด้อ ตัวนี้นี่โอ้ยงามงาม อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อแวะมาเบิ่งกันก็ได้พี่น้องค่ะ ตัวนี้เจ็ดพันแต่ก็รุ่นรุ่นดีเลยเด้นี่ สี่พันเบ้ยมีแต่คันงามๆว้ายผู้ใดเป็นขวัญใจรถกระบะค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยนี่เด้อนี่เด้อ เอิดงามค่ะ นี่ ส่วนตรงที่โหวงเหวงคือตรงนี้ คือคันที่ป๊อปอายจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ คืออนุมัติเร็วมาก บอกเลย อนุมัติไวบักคัก นี่ที่สำคัญเด้อ แบบรุ่นรุ่นมีทรงเรียงนี่เท่าใดน้อห่าเที่ยพี่ๆอยากได้ไปแล่นของแล่นหยัง ตัวนี้แปดพันมีใบส่งเลงให้เรียบร้อยแล้วเด้พี่ๆขา มีใบให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้ใบขนส่งของเนาะงวดเจ็ดพันเออมันก็คุ้มเด้ ถ้าเอาไปไว้ถ้าส่งของส่งหยังโดยตรงเนาะป๊อปอายว่ามันคุ้มเติบอยู่ เราไปเบิ่งข้างในกันค่ะพี่ๆคือแอบกระซิบเลยเด้ตอนนี้อยู่หน้าร้านเพิ่นคือร้านบริการดีมากแบบ อ่าบ่ให้เราว้าเหว่เลยเดะแบบบางร้านก็บริการดีเกินไปจนจู้จี้จุกจิกอันนี้เพิ่นยังเปิดโอกาสเขาเปิดโอกาสให้ครอบครัวคุยกันแหม คือ คือข้อยก็มักเต็นท์รถแบบนี้ล่ะเต็นท์รถที่แบบว่า เออให้เราคุยกันบ้างครอบครัวน่ะนะบ่แม่นว่าให้ให้ให้สิแบบคุมซื้ออย่างเดียวร้านนี้ไม่ใช่อย่างงั้นเด้อพี่ๆขาส่วนร้านนี้น่ะบอกเลยว่า สุดยอดเลย นี่ ยี่สิบบาทก็ออกได้ รถเขาก็บ่แม่นผู้ร้ายเดะ รถก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ อืม คนดูสี่สิบท่านสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาดูค่ะ นี่ รถเขาเจ้าก็บ่ขี้ริ้วขี้เหร่พี่น้องคะ อ่า Wi-Fi มันอยู่เครื่องนี้ บริการดีมากที่สำคัญเด้อโอ้ มีแต่รุ่นงามๆ ใครเป็นสาย Fortuner ค่ะพี่น้องคะต้องตัวนี้เลยเนี่ย นี่ มาเบิ่งเอาค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้งวดเก้าพันว้ายตายแล้ว วันนี้ที่มากับเจ๊ตู่ก็คือตั้งใจจะมาออกรถโดยตรงเลยนะคะ คันนี้คือสวยแท้วะ รถคันใดมันสิเป็นของเรามันสิเป็นของเราค่ะพี่น้องคะ ถ้าแบบนี้แบบ แบบขอบแบบออกมาจากล้อรถนิดหนึ่งอย่างงี้แหม พี่ๆเข้าใจบ่ว่าป๊อปอายบ่มักแหม <chuckles> มันไม่ใช่ดีไซน์มันไม่ใช่แนวเนาะ พี่บอกเลยว่าอืมประทับใจแรงค่ะบ่เคยมาออกรถที่ใดแล้วประทับใจแบบนี้จักเทื่อ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่อยพบเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบายค่ะพี่ ๆ ขา ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปค่ะ